ต่อไปเป็นบทเจริญพระพุทธมนต์
ปริตวานเมตังสเมตังพันทัน ตา อวิคิตจิตตาปริตังพานัน ตุ สักเค กาเมจลูเป คิลิสิคลตเต จันตลิเก วิมา เน เทียเป ละเท จักขาเม ตาลุวนา คาเน เคหวัตุมหิเขต เต ภุมมา จายันตุ เทวาชระ ระวิสเม ยะขคันทัพพนา คา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวระ วจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเท
อาตเวสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญญสังฆัญญาอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอาทจาตาเรสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สะโต
นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรติติโนนะโมโอมาตยาราธาตรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัสโทตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาชันตุปาทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาชเตเทนวิธิมิโหมิเตชวา เสวนาจะปารานังปณิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลโมธรรมังปฏิโลปเทสวะโสจะปวงเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลโมธรรมังภาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุปาทานังโพธทาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาชยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโทจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสาจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโรกธรรมเมหิเจตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานัสาพาธรรมปราชิตาสาพาทโสทิงกาชันติตันเตสัมมังคลมุตตมั ติ ยังกินชีวิตตังอิทวาหุลังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยถาชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริการยมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยภวคลาอาทัสตังปัสสัทธาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทานเหนะนิคามิโนโคธรรมสาสนังหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทาเนพุเตงบุญญมานาอิธรรมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังเวลาตเจตายติเกภวัสมิงเตขีนปีชาอเวโรนิชันธานิพันติเทลายทายามปฏิโปอิธรรมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุกรณียมาทกุสเรนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชุจะสุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัติมานีสันโตสโกจะสุขโรจะอาปติโจจะสันลหุกโหติสันตินทิโยจะนิปโกจะอาปะคาโพกุเลสุอนันุคิโทนะจะโคทังสมาจเรกินเจเยนะวินโยปะเลอุปวัตโยสุขิโนวาเขมิโนโหตุสาเพ สัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตากิตสาวาทาวราวาอนวเสสาติกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาเทธาวาเยจะอติทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรานิโกเพธนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญาณัญญมัญญาสตุขเมชยมาตายธานิยังโกตังอายุสาเอกปุตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตันเตตันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติงอติทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเทธานะหิทาตุคาปัสยังปุณเรติ ติ วิโลปะเคหิเมเมตังเมตังเอราปาเทหิเมชัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโพตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปาเทหิเมเมตังเมตังพหุปาเทหิเมมามังอาปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิพหุปาโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโม อาปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิเลงสปานิอหิเวติกาสตปเทียอุณานาเทสรภูโมสิกาสตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อุเทตยาน
จากกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชกุตาวิหาเลมุทิวสังเยพรามนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโลจรติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชพุตตาวิหเลมุลติงเยพรามนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกาปเย ติ
อัตถิโล
เกเสรกุโนสัจจังโสจายโนสยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมนุตตรังอาวาจิตวาธรรมพลังสริตวาปุปเตชิเนสัจพลมวาสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาทิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิขมสหสาเจคเตไมหังมหาปาชลิโตสิเขวาเชติโสรสกริสานิอุทกังปัตวายถาสิเขสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสาจปารมี ติ
อิติปิโส ภะ
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต